ในช่วงของการมอบถ้วยรางวัลนะคะ โดยท่านนายกเทศมนตรีตำบลท่าเชียงทองค่ะจะกล่าวสรุปผลการแข่งขันกีฬานะคะและจะเรียนเชิญ ท่านประธานมอบถ้วยรางวัลแก่ผู้ชนะเลิศในการแข่งขันกีฬาค่ะจากนั้นค่ะประธานคณะกรรมการจัดการแข่งขันกีฬาจะมอบธงเจ้าภาพการแข่งขันครั้งที่สิบเก้าให้กับ คุณชัยวัฒน์ศรีพฤกษ์นายกเทศมนตรีตำบลบ้านแป้นนะคะซึ่งก็จะเป็นเจ้าภาพการจัดการแข่งขันในครั้งต่อไปด้วย
ครับตอนนี้ท่านประธาน เข้าสู่บริเวณโรงเรียนบ้านแป้นพิทยาคมแล้วนะครับ
ค่ะนำโดยรถสายตรวจของทางท้องที่และจากจราจรนะคะ
ฉันไม่ใช่คนที่เธออยากให้มาอยู่ ในหัวใจ สักหน่อยได้ไหม จะได้หายข้องใจว่าเธอ รักฉันจริงหรือเปล่า
ค่ะในขณะนี้นะคะท่านสมชายวงศ์สวัสดิ์นะคะ ได้มาถึงบริเวณห้องประชุมสถานที่แห่งนี้แล้วนะคะและกำลังจะเดินเข้ามาในสถานที่แห่งนี้ค่ะ
ฉันกำลังเป็นตัวแทนของใครหรือเปล่า รักทำไมมันจึงเหงาเราอยู่ห่างไกล ฉันไม่ใช่คนที่เธออยากให้มาอยู่ ในหัวใจ
ครับและผู้ร่วมงานในวันนี้ทุกท่านขอต้อนรับนายกรัฐมนตรีคนที่ ยี่สิบหก ของประเทศไทยนะครับท่านท่านสมชายวงศ์สวัสดิ์นะครับ ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีในงานในวันนี้นะครับ
ค่ะขอยินดีต้อนรับนะคะท่านสมชายวงศ์สวัสดิ์พร้อมคณะค่ะ ค่ะและในขณะนี้นะคะบุคคลสำคัญและตัวแทนจากฝ่ายการจัดงานจากทางตำรวจภูธรจังหวัดลำพูนค่ะจากทาง เทศเทศบาลนะคะแล้วก็ทางอบตต่างๆก็กำลังให้การต้อนรับอยู่ด้วยนะคะ
ไม่นะครับกล้องผมมีอินฟราเรดครับ